สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้อง มาดูอุปกรณ์ตัวใหม่ที่ซื้อมานะครับ มันเป็น เคสเขาเรียกว่าเคสฮาร์ดดิสก์ นะครับฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิ้วนะครับ เนื่องจากว่า จากคลิปก่อนๆที่เราได้ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กนั่นแหละนะครับ เอาฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าออกมาแล้วก็ใส่ เอส เอส ดี ลงไปแทนนะครับ เอส เอส ดี ดับเบิลยู ดี Blue ห้าร้อย จิกลงไปแทน ทีนี้ ฮาร์ดดิสก์ที่เปลี่ยนออกมาก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่ามันมีข้อมูลอยู่ในนั้นนะครับ ก็ ก็เลยว่าจะเอามาใช้นะครับ แต่ว่าฮาร์ดดิสก์ถ้าจะมาเสียบนะครับ มันก็ต้องมีสาย ไฟสาย Data นะครับ เชื่อม ก็เลยนะครับไปหาดูในเน็ต ก็ไปเจอเขาเรียกว่าเคสฮาร์ดดิสก์นะครับ เป็นกล่องเคสแล้วก็เอาฮาร์ดดิสก์เข้าไปข้างในแล้วก็เสียบ นะครับ เอาไปเสียบเป็นพอร์ต เสียบกับพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ฮาร์ดดิสก์ตัวที่ ใส่เข้าไปก็จะคล้ายๆ external hard disk หรือว่าฮาร์ดดิสก์ภายนอกนะครับ หรือว่าคล้ายๆแฟลชไดรฟ์อะไรนั่นแหละนะครับ ซื้อมาแล้วครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ ugreen นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ ส่งจากประเทศจีนนะครับ ถึงวันนี้แหละนะครับ เป็นเคสฮาร์ดดิสก์นี่ สองจุดห้า inch hard disk enclosure นะครับ enclosure with ยู เอส บี C นะครับ นะครับ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับ แกะดูข้างใน พอดีหามีดคัตเตอร์มาแกะก่อนนะครับ แกะ เป็นเคสนะครับ นี่มันมีมันมีเครื่องหมายตัวตัวนี้อยู่นะครับ หมายถึงกดอย่างนี้ลงมา นี่นะครับ กด มันใส่เข้าไป อย่างนี้ดังแก๊ก แล้วก็กด นี่นะครับ ปึ๊ด จะสังเกตว่ามันมี ช่องใส่นะครับ สาย ซาต้า แล้วก็สายไฟนะครับ ตรงนี้ นะครับ เราก็เอาฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์เป็นฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กเก่านะครับนี่ที่ผมแกะออกมาแล้วผมไม่ได้ใส่เข้าไป เพราะว่า ว่าจะใส่แทน นะครับ ช่อง ช่อง ดี วี ดี นะครับ แต่ว่า มันต้องมีเขาเรียกว่าเทเล่อะไรของเขาหรอก ที่มันจะเป็น เป็นกล่องเหมือนกันเนี่ยแหละ เอาไปเสียบแทนนะครับ ไม่ได้ซื้อแล้วก็ขี้เกียจแกะ โน้ตบุ๊กด้วยนะครับ ก็เลยเอาตัวนี้มาดีกว่านะครับ เอาเคสฮาร์ดดิสก์มาดีกว่าเนาะ ก็เสียบเข้าไปมันลงลงลงก็ดูว่า มันช่องไหนเป็นช่องไหนนะครับ นี่นะครับ ดูผมจะดูทิศทางมัน สังเกตดูว่ามันขั้วมันเป็นแบบไหน อันนี้มันเป็นแบบไหนนะครับ ใส่ให้มันได้นะครับ ผมสังเกตดูแล้วมันน่าจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ มันต้องพอดีนะครับ พอดีครับ มันเขามีเขามีพลาสติกนะครับ เขามีพลาสติกด้านข้างเพื่อให้มันแน่นด้วยครับ ดันเข้าไปครับทีนี้ กึด ได้ยิน ได้ยินไหมครับ ดังกึด นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็เอาฝาใส่สิครับพี่น้องครับ มันไม่ลงล็อกครับ เดี๋ยวดูก่อน ต้องดูให้มันลงล็อกด้วยนะครับ มันลงข้างหนึ่งไม่ลงข้างหนึ่ง หรือว่าเป็นเพราะอะไร น่าจะลงนะครับนี่ ด้านข้างต้องสนิท เมื่อกี้ด้านข้างมันไม่สนิท ผมเลยไม่ไม่เลื่อน เมื่อมันสนิทเราก็ดันเข้าไปครับ ดันเข้าไปนะครับ ให้มันดังแก๊กครับ เรียบร้อยครับ สนิท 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 ที่เหลือเสียบครับ ไทซีนะครับนี่ ไทซีก็เสียบลงไปนะครับ ไทซี อันนี้เป็นไท เอ เอาไปเสียบด้านหลังคอมพิวเตอร์ที่เปิดทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ซึ่งเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวเก่านะครับ ตัวแรกเลยที่ผมเปลี่ยนออกมาจากเครื่อง Dell Vostro สิบสี่ หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวจะเสียบดูว่ามันจะเจออะไรบ้างข้างในนะครับ อ่ะ ก็ เดี๋ยวเอากล้องให้ดูว่าจะเสียบตรงไหนนะ เสียบด้านหลัง พอดีไม่มีคนถ่ายให้ นะครับ ยุพินมาถ่ายให้หน่อยแป๊บหนึ่ง นะครับ ผมจะเสียบด้านหลังนะครับ
อุ๊ยแม่มึง นั่งนี่หยัง
น่าจะมันไม่อยู่ นี่นะครับ นี่ฮาร์ดดิสก์เป็นฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กนะครับ ที่ใส่ลงไปในเคสฮาร์ดดิสก์อีกทีหนึ่ง ugreen ยี่ห้อ ugreen นะครับ เป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็น Type C ตัวนี้เป็น Type A นะครับ ก็จะเสียบเข้าที่ช่อง ยู เอส บี นั่นแหละนะครับ พอร์ต ยู เอส บี แต่ว่า ยู เอส บี ผมมันเป็น สามจุดศูนย์ อยู่นะครับ มันช้า ผมรู้สึกว่ามันช้า นี่จะเสียบว่ามันจะเจอฮาร์ดดิสก์ไหม นะครับ ไฟเข้าแล้วครับ ไฟกระพริบแล้ว สังเกตว่ามันกระพริบ แล้วก็คอมเจอแล้วครับ ถ่ายที่คอม เจอแล้วครับนี่ มันขึ้นมาแล้ว นะครับ เจอแล้วนะครับ เมื่อมันเจอผมก็จะเข้าไป My Com ดูว่ามันจะไปเจออะไรบ้าง นะครับ โอ้ อันนี้แน่นอนนะครับนี่ N ได้ N นี่แหละ มัน พบแบ่ง partition ไว้อย่างนี้เนาะ ห้าร้อยจิกเลย มันต้องเป็นหนึ่งเทนะครับ มีตัวหนึ่งเป็นได N แน่นอน อีกตัวหนึ่งจะเป็นอะไรผมไดอะไรผมยังไม่ทราบนะครับ ต้องดูก่อน มันน่าจะเป็นห้าร้อยกับห้าร้อย ในไอนี่มันอะไรครับ เดี๋ยวดูก่อน ใน มันมีห้าร้อยต้องมีห้าร้อยสองอันครับ เริ่มสับสน นี่ครับ ต้องมีอันใดอันหนึ่งเป็นตัวอยู่ด้วยกัน แต่ตัวนี้นี่ใช่แน่นอนเลยครับ นี่นะครับ เจอแล้วครับ เดี๋ยวจะลอง Copy ดูว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะครับ เอามาใส่ในฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เนี่ย Data X X อะไรเนี่ยไม่รู้นะครับ จะเอาตัวไหนเดี๋ยว Image นะครับ เอารูปสัก มันไม่ยอมมีรูปอะไรวันเกิดนะครับ ดูขนาดไฟล์ก่อน สองร้อยเมก น้อยไป พอคอ เอช ดี ดี น้อยไป คอพอ ว่าวใหม่ ไม่แต่ทำไมมันน้อยไป ต้องเอาวิดีโอ นะ เดี๋ยวหาข้อมูลที่มันใหญ่ๆสัก สัก เป็นจิกนะครับ เออ อันนี้ครับ อันนี้หนึ่งจิกกว่าๆนะครับ จะลอง Copy ดูนะครับ Copy ไปวาง ไปวางที่นี่ไดเอ็น ซึ่งมันเหลือพื้นที่แค่นิดเดียวครับ สิบห้า เอ้ย สิบเจ็ดจิก จะลองวางดูว่ามันจะวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ครับ ปืด สามสิบ สามสิบเมกครับ ก็เต็มที่ของฮาร์ดดิสก์แล้วครับ ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้มันวิ่งได้ประมาณ แล้วก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี สาม ด้วยที่เชื่อมต่อออกจากกับคอม เพราะคอมรุ่นตัวนี้ผมซื้อมาเนี่ยมัน สิบเอ็ด สิบสอง ปีแล้วนะครับ มันก็ได้เท่านี้นะครับ ได้เท่านี้ สามสิบสอง เมกต่อวินาทีนะครับ นะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูหน้าตาคนทำนะครับ จะจบคลิปแล้วคลิป ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เราได้นะครับ ปรับปรุง หรือว่าเขาเรียกไม่เรียกว่าปรับปรุง เขาเรียกว่า modify นะครับ จากฮาร์ดดิสก์ที่เราไม่ได้ใช้งาน เราเอาออกมาจากโน้ตบุ๊ก เราเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กนะครับ มาเป็น เอส เอส ดี แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ไม่ได้ใช้ ก็เลยไปซื้อนะครับ ซื้อเคสฮาร์ดดิสก์ ทำเป็นฮาร์ดดิสก์ภายนอกนะครับ ทำเป็นฮาร์ดดิสก์ภายนอก ยี่ห้อ ugreen นะครับ ซื้อมาในราคา สามร้อย จำไม่ได้ ประมาณ สามร้อยแปดสิบ บวกค่าขนส่งด้วยเป็น สี่ร้อยสิบเอ็ด บาท ซึ่งเพิ่งจ่ายไปวันนี้นะครับ เป็น สี่ร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็สามารถที่จะเอาฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า นิ้วมาทำเป็นฮาร์ดดิสก์ภายนอกได้นะครับ ส่วนฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า นะครับ ก็ทำเป็นฮาร์ดดิสก์ภายนอกก็ได้เหมือนกัน โดยการไปซื้อ มันอาจจะมีเคส หรือไม่ผมก็ยังไม่ได้ค้นหาดู แต่ว่ามันมี มันมีวิธีการแปลงอยู่นะครับ มันอาจจะเป็นพวกอะแดปเตอร์เอาไปเสียบเหมือนกันนี่แหละ เหมือนตัวนี้แหละนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวอุปกรณ์สั้นๆนะครับ นะครับ ก็ก่อนจะลากันก็อย่าลืมครับ ฝากช่องเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ น้องข้าวหอมและก็น้องผักกาดไม่ได้มาด้วยนะครับ ผมมาคนเดียวนะครับ ก็รีวิวนะครับ เคสใส่ฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิ้วนะครับทำเป็นฮาร์ดดิสก์ภายนอกหรือว่า External Hard Disk นะครับทำงานเหมือนแฟลชไดรฟ์เสียบพอร์ต ยู เอส บี ใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ